พิธีอำลาชีวิตทหารกองประจำการ จัดขึ้นเพื่อให้ทหารกองประจำการที่จะปลด เป็นทหารกองหนุนได้มีความรู้สึกภาคภูมิใจ มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีในการที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพบก และเพื่อเสริมสร้างจิตใจที่ดีให้กับทหาร ได้มีความสำนึกในหน้าที่ ความรักต่อกรมกอง รักหมู่คณะ พร้อมเข้าสนับสนุนภารกิจทหารเมื่อประเทศชาติต้องการ เมื่อ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลตรีสมชายทาวงมา ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสี่ เป็นประธานในพิธีอำลาชีวิตทหารกองประจำการ รุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผลัดที่สอง สังกัดมณฑลทหารบกที่ สามสิบสี่ ณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์ พ่อขุนเจืองธรรมิกราช พร้อมได้ให้โอวาทแก่ทหารที่ร่วมพิธี โดยมีทหารกองประจำการที่ปลดประจำการในครั้งนี้รวม หนึ่งร้อยสิบ นาย
กับผมพลทหารทิตินันท์อินยง สวัสดีครับทุกคนนะครับสำหรับผมนะครับก็ชื่อว่าทิตินันท์นะครับหรือว่าท็อปนะครับผมรับใช้ราชการทหารในกองประจำการมาเป็นเวลาหนึ่งปีแล้วนะครับตอนนี้ก็คือวันนี้เป็นวันปลดประจำการของผมนะครับผมก็จะมาพูดความในใจนะครับเล็กๆน้อยๆเนาะเออการที่เป็นทหารนะครับทีแรกนะครับผมเข้ามาก็คือกลัวมาก วันที่นั่งรถออกมาจากบ้านแล้วก็จะมาสู่ค่ายนั้นคือกลัวมากว่าเอ้ยผมจะไปโดนอะไรเนี่ยจะไปโดนคนซ่อมจะไปโดนรุ่นพี่แกล้งหรือเปล่าอย่างที่ข่าวเขาลงนะครับเออพอเข้ามาก็มีความรู้สึกเออมันก็เริ่มเปลี่ยนไปความรู้สึกเปลี่ยนไปจากสอนเดือนแรกนะครับที่ผมได้ฝึก ฝึกการเป็นทหารเป็นทหารใหม่เนาะเขาจะเรียกว่าทหารใหม่เออมันก็มันก็ไม่ได้น่ากลัวหรือไม่ได้หนักอย่างที่คิดนะครับมันก็ฝึกเป็นวันเป็นวันไปมีระยะพักของมันมีการพักผ่อนตรงเวลานะครับตื่นตีห้าหลับสามทุ่มเนี่ยเป็นประจำเออสิ่งที่ได้จากการฝึกทหารเลยอันดับแรกนะครับคือเราจะได้ตื่นเช้านะครับ ตื่นตอนตีห้าครึ่งอืมมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับผมนะเออผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีสองคือมิตรภาพนะครับเพื่อนเนาะที่ว่าเอออยู่กับเพื่อนผู้ชายเยอะๆมันจะต้องขัดแย้งกันมันจะต้องตีกันทะเลาะกันนะครับก็คือไม่มีนะครับเออทุกคนก็สามารถคุยกันได้ช่วยเหลือกันเสมอเนาะมีความสามัคคีกันในหมู่คณะนะครับอันดับสามก็คือมีระเบียบวินัยนะครับเพราะทุกคนถ้าได้ยินเสียงนกหวีดก็ต้องมารวมหรือว่าอย่างเงี้ยมันทำให้เราฝึกฝนวินัยตัวเองว่าเราต้องมาตรงเวลานะเออเราต้องทำอย่างถูกระเบียบที่เขาตั้งนะไม่งั้นเราจะโดนอ่าทำโทษอะไรอย่างเงี้ย อ่าอันดับสี่นะครับที่ผมชอบมากก็คือเราสามารถได้ออกไปช่วยเหลือประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นอุทกภัยอัคคีภัยอ่าไปทำความสะอาดตามที่สาธารณะต่างๆนะครับเออเราได้มีประโยชน์กับประชาชนมากขึ้นจากปกติเราก็เป็นเด็กธรรมดาเนาะทำงานหรือว่าตื่นไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นนะครับผมก็ชอบมากในจุดจุดนี้ แล้วก็ทักษะเนาะในจุดที่ผมไปอยู่ก็จะเป็นได้ทำงานเกี่ยวกับเอกสารเนาะทำให้เราแบบได้รู้เรื่องเกี่ยวกับเอกสารมากขึ้นได้มีความรอบคอบในการทำงานนะครับมันช่วยในการพัฒนาตัวเองด้วยสำหรับจุดจุดนี้นะครับเราสามารถไปต่อยอดในอนาคตได้ครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอฝากน้องๆทุกคนนะครับที่จะได้เข้ามาใน ผัดต่อไปผัดหน้าๆเนาะผัดใหม่เออเป็นทหารใหม่ในผัดใหม่ดังนั้นอ่ะผมขอเชิญชวนทุกคนนะครับเข้ามาเป็นทหารไม่ต้องกลัวเออจะสมัครมาก็ได้หรือว่าจะจับฉลากมาก็ได้ทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับเพราะทุกอย่างมีกฎระเบียบของมันแล้วก็เขาสามารถคุ้มครองเราแล้วก็ให้ ต่างๆกับเราได้มากกว่าที่เราคิดนะครับครับขอบคุณนะครับ
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่เข้ารับราชการทหาร กองประจำการนั้น ทุกคนล้วนแล้วแต่ได้รับความรู้ประสบการณ์ที่ดีต่างๆมากมาย สามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไป
ข้าพเจ้า
และอีกทั้ง
พลทหารวันชัยบัญชา
ยังให้คำสัตย์ปฏิญาณ
ขอกระทำสัตย์ปฏิญาณว่า
พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ ยามที่หน่วยต้องการได้ทุกเมื่อ
ข้าพเจ้า จะยอมตาย
และจะประพฤติปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของชาติตลอดไป
เพื่ออิสรภาพ และความสงบสุขแห่งประเทศชาติ ข้าพเจ้า จะรักษาไว้ ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ข้าพเจ้า จะไม่แพร่งพรายความลับ ของทางราชการทหาร เป็นอันขาด ข้าพเจ้า จะประพฤติปฏิบัติตน ตามหน้าที่ของทหารกองหนุน และพลเมืองดีของประเทศชาติ